โอ้พี่ขอบคุณมากเลยพี่มา
เชื่อใจ
ศูนย์เยอะแยะเลย
ไกลมากเลยอ่ะ
ที่บ้านก็ศูนย์เยอะแยะ
โอ้พี่
โอ้โหผ่านมาเป็นร้อยร้อยศูนย์ร้อยร้อยเต็นท์แต่ก็ไม่อะค่ะ
โอ้ มาตั้งจากพี่ที่ไกลนะพี่เนาะ8 โมงเช้าตอนนี้ 5 โมงเย็นอ่ะ
เกือบ 500 300-500ไม่ใช่500 โล
อ๋อแล้วคืนนี้พักไหนพี่
ผมกลับไปพักกับที่ลูกสาวที่เขาหินซ้อน
ลูกสาวอยู่เขาหินซ้อน
อ๋อ
ก็เลยเดี๋ยวผมจะไปเข้าเทพ
จากนี้ไปชั่วโมงกว่า ขับไหวไหมมีให้คนไปช่วยไหมไหวอยู่นะพี่นะ น้องเอาพัดลมมาฝาก
โอ้ขอบคุณค่ะ
พัดลมแบบมือถือ เย็นๆได้พี่น้องเกดถ่ายรูปไหมลูก
ขอบคุณค่ะ
น้องแบมได้ถ่ายรูปก่อนก็ได้ค่ะแล้วค่อยไหว้รถ
อ๋อได้อ๋อให้ช่วยว่ายรถใช่ไหมครับ
เดี๋ยวพี่เอาให้ผม
อ๋อ มา
บอกไม่ได้นาง
แดดมา พี่ชื่อพี่มยุรีเฮียชื่ออะไรนะครับเฮีย
ใช่ คุณมา
บุญมา
บุญมานะครับ ขอบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่เฮียทีเคารพนับถือนะพระแก้วมรกตหลวงพ่อโสธรนะครับขอให้ดลบันดาลให้ พี่บุญมานะครับและพี่มยุรีนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับใช้รถคันนี้นะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับมีชื่อเสียงเกียรติยศนะครับทำมาค้าขึ้นนะลูกหลานชายหญิงดีทุกคนนะครับ รวยปลอดภัยและก็แข็งแรงนะครับสุขภาพดีนะครับมีแต่ความสุขความเจริญครับสาธุสาธุครับ ขอให้หลวงพ่อโสธรทั้ง3องค์นะครับปกปักรักษาคุ้มครองดูแลนะครับพี่
ขอบคุณมาก
โอ้โสธรด้วย
ใช่ครับพี่
<laughs> ลูกชายก็ขอโสธรมา
ขอบคุณครับผม
<laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับพี่
เดี๋ยวขอคุณหน่อยนะ
เชิญนะครับพี่น้องเนี่ยกุญแจ2ดอกให้หมดแล้วนะ
ให้แล้ว
น้องเกดช่วยจับ
ชายก็ขอหลวงพ่อโสธรมา
อ๋อครับผม
ไปบนขอ โอ้โหและได้ดี
โอ้ขนลุกอ่ะ
จริงจริง
ดูผมขนลุก ขนลุกสุด
<laughs> จริงค่ะเขานับถือ
ขนลุก
ก่อนจะไปเกาหลีก็ไปบนขอทำอะไรก็คือขอหลวงพ่ออย่างเดียวเลยแล้วได้ประสบความสำเร็จด้วย
นั่นดูดวงเนี่ยฮะ
ดีมาก
หลวงพ่อหลวงโสธรสับแบบสามกษัตริย์เงินทองหน้า
อู้สวยมาก
ครับผมครับ
เดี๋ยวให้ลูกชายนั่งเลย
น้องเกดให้พัน
ผ่านจากเราจะ
ได้ขอบคุณมากนะครับพี่ครับผม
เรียกลูกสาวมาถ่ายรูปหน่อยลูก
ได้
ค่ะใช่
ลูกสาวถ่ายรูปครับหนู
มาถ่ายทั้งครอบครัวเลยลูกมาถ่ายรูปกันค่ะ
เย้ยินดีด้วยนะครับพี่
ครับผม
ครับมีอะไรไม่ทิ้งนะครับพี่มีอะไรเข้ามาได้มีอะไรหวาน ดูแลถ้าเป็นนู่นเป็นนี่มาก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ
ได้
ได้เดี๋ยวถ่ายรูปครอบครัวนะครับพี่ โชคดีนะครับพี่ ครับเดินทางปลอดภัยนะครับพี่
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
ได้ครับได้ครับเดินทางปลอดภัย เดินทางปลอดภัยนะครับ
ได้เลย
ได้ครับ โชคดีครับพี่ ครับเดินทางปลอดภัยครับ
นอนหลับแล้วไม่ได้นอนเลย
<laughs> เดินทางมาจากเมืองชาละวันจังหวัดพิจิตรออกมาจากบ้านตั้งแต่8 โมงเช้าตอนนี้5 โมงเย็น ขับรถมา500 กว่ากิโล เชื่อใจไว้ใจเลยมา แถวบ้านมีเป็นร้อยไม่ซื้อมาหาเฮียทีครับ